สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดดวงดีๆแบบนี้ค่ะ ดวงเด่นรายวัน ราศีใดความรักดีต่อใจ คนโสดพร้อมเปิดตัวคนรู้ใจ ราศีไหนเข้าพบผู้ใหญ่เจ้านายได้โชคลาภอย่างที่หวัง ดวงเด่นรายวัน วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 คำทำนายดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ลัคนาราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ ได้ลาภจากเพื่อนฝูง ติดต่อประสานงานได้รับการสนับสนุนดี ลูกน้องบริวารพึ่งพาได้ คนทำธุรกิจมีกำไรตามแผน แต่หลายคนหมดเงินไปกับการใช้จ่ายในครอบครัว ด้านความรักไม่สดใสคนรักอาจทำให้หงุดหงิด สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีพฤษภ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน การเงินหมุนเวียนดีขึ้น เสี่ยงโชคเก็งกำไรจะทำให้ยิ้มออก เรื่องงานไร้ปัญหาแต่คงต้องขยันให้มากขึ้น เพื่อนร่วมงานพึ่งพาอาศัยได้ ด้านความรักต้องอาศัยความอดทน คนโสดต้องตามหารักแท้ต่อไป สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีมิถุน 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน ได้ลาภจากการเสี่ยงโชค มีเงินเข้ากระเป๋าจากอาชีพเสริม ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าให้ผลตอบแทนดี ได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องใดต้องตรวจสอบให้ดี ถ้าไม่เชาอย่าแชร์ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมา คนรักเอาใจเก่ง สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีกรกฎ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ ไอเดียใหม่ๆ จะถูกนำออกมาใช้กับการทำงาน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คนทำงานอิสระมีความสุขกับการเป็นเจ้านายตัวเอง เรื่องเงินยังต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด มีเกณฑ์พบรักกับคนอายุน้อยกว่าหรือมีเพื่อนสนิทแนะนำให้รู้จักสีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีสิงห์ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน การเงินรับจ่ายคล่องมือ คนค้าขายเริ่มยิ้มได้ ธุรกิจบริการและขนส่งได้ผลตอบแทนดีเป็นพิเศษ ระวังถูกใส่ความด้วยเรื่องไม่เป็นความจริง ด้านความรักจะได้เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดแนะนำคนดีคนดีมาให้ได้รู้จัก สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีกัน 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน คนรอบข้างอย่าได้หวังพึ่งพา ระวังเสียชื่อเสียงเรื่องงานเสนองานให้เจ้านายดูต้องรอบคอบเป็นพิเศษ การเงินเสี่ยงรั่วไหล เจรจาเรื่องเงินไม่สำเร็จง่ายๆให้ใครยืมเงินจะไม่ได้คืน คนรักเอาแต่ใจพูดจาชวนทะเลาะสีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีตุล 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ ได้ลาภจากญาติผู้ใหญ่เจ้านาย การเงินหมุนเวียนดีขึ้น ช่วงนี้ต้องขยันให้มากขึ้น ผลงานเท่านั้นจึงจะทำให้อยู่ในตำแหน่งได้อย่างมั่นคง จะหวังพึ่งพาคนรอบข้างมากไม่ได้ ด้านความรักต้องให้กำลังใจกันบ้าง สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน ได้ลาภจากเพศตรงข้าม การเงินหมุนเวียนดีแต่ยังต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่เหมาะเอาเงินไปต่อเงิน งดเสี่ยงโชคทุกรูปแบบ วันนี้ประสานงานกับใครมีแต่เรื่องหงุดหงิด ด้านความรักน่าอิจฉา คนรักช่างเอาใจ สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีธนู 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดวงชะตาให้คุณมากว่าโทษ เรื่องงานต้องทำใจไว้หน่อย ผลงานที่ตั้งเป้าไว้กับตัวเลขจริงยังห่างไกลกันมาก หลายคนจะถูกเพื่อนฝูงขอยืมเงิน ไม่เหมาะใช้จ่ายลงทุน ด้านความรักดีต่อใจ คนโสดพร้อมเปิดตัวคนรู้ใจ สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีมังกร 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี คนค้าขายมีเงินใหม่ๆเข้ากระเป๋า เหมาะทำการมงคลทุกประเภท เข้าพบผู้ใหญ่เจ้านายได้โชคได้ลาภอย่างที่หวัง การงานก้าวหน้าด้านความรักลงตัวคนรักพร้อมทุ่มเทให้คุณอย่างเต็มที่ สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน เรื่องเงินต้องประหยัด ระวังสื่อสารผิดพลาด ผิดใจกับคนรอบข้างพูดให้น้อยทำให้มากจึงจะผ่านวันนี้ไปแบบไม่ต้องทะเลาะกับใครด้าน ความรักมีทิศทางดีขึ้น คนรักช่างเอาใจเป็นพิเศษ สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีมีน 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน มีโชคลาภจากการเดินทาง โชคลาภไม่ได้หมายถึงเงินทอง แต่อาจเป็นโอกาสดีที่เข้ามาในชีวิต ติดต่อเรื่องงานราบรื่นตามแผน การเงินมีใช้จ่ายไม่ขาดมือ ด้านความรักมีคนถูกใจเข้ามาคุยด้วย สีน้ำเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ